มาดูตอนนี้นะครับ ก็จะพามาเฉลยปากกาสีชมพูนะ ตอนนี้ครูว่าน่าจะได้เฉลยอยู่ที่ 3 ข้อนะครับ เพราะว่า ไอ้ข้อที่ตัวเนี้ย ไอ้ข้อที่เนี้ย มันจะเด็ดมากนะครับ ก็คือเขาบอกว่า 23 ส่วน 17 เนี่ย เอามาจัดรูปได้แบบนี้จะได้เป็น A B C ทำยังไงนะครับ ข้อนี้ทำได้ 2 แบบ แต่ว่าแบบง่ายกับแบบยาก ครูจะพาทำแบบง่ายนะครับ ก่อนที่ไปข้อนั้นก็คือทำข้อ 64 65 ก่อนนะ64 65 ก่อน ไปดูข้อที่ 64 นะครับ ข้อที่ 64 ดูข้อที่ 64 นะ ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่า ดูโจทย์ก่อน -2 1 ส่วน 3 เท่ากับ 2 ตอนนี้ลูกเด็กๆต้องเข้าใจอย่างนี้ฮะ มันหมายความว่าอีกในความคิดของหนูอะ หนูจะต้องมองให้เห็นในลักษณะของ รากที่ 3 ของ x ลบ 2 เท่ากับ 2 คือถอดรากแล้วอะได้เท่ากับเลข 2 หมายความว่าดังนั้นเลขตัวเนี้ย มันต้องเท่ากับเลข 8 ทำไมถึงต้องเป็นเลข 8 ครับครู เพราะว่าไอ้2กำลัง3เนี่ยมันเท่ากับ 8 ดังนั้นถ้าเอารากที่ 3 ของ 8 ก็เท่ากับ 2 นั่นเอง ตัวนี้มันจะใช้สมบัติในการของ ไอ้เรื่องเลขยกกำลังนะครับมาเกี่ยวข้อง ดังนั้นเด็กครูย้ำๆเลยนะว่าไอ้2กำลัง1ถึง2กำลัง10 ใครยังจำไม่ได้ไปจำซะ มันจะซวย นะครับ ดังนั้นเราก็ได้คำตอบว่า x ลบ2ตัวเนี้ยมันเท่ากับ 8 หรือพูดอีกในนึงก็คือเด็กๆจับตัวเนี้ย ยกกำลัง3ทั้งสองข้าง ทำไมถึงต้องยกกำลัง3ทั้งสองข้างครับครู เพราะว่าให้3ตัวเนี้ยกับ3ตัวเนี้ยมันตัดกัน มันก็มีความหมายเดียวกันกับไอ้ที่ครูพูดตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ครูพูดตรงนี้ มีค่าเท่ากัน ดังนั้นยังไงเด็กๆก็ต้องจำกำลัง3ให้ได้อยู่แล้วนะครับ หนีไม่พ้นแน่นอน ดังนั้น x ตัวเดียวเท่ากับ 10 ทำไม x ถึงต้องเป็น 10 เพราะว่าตอนนี้มันเป็นลบ2ก็ย้ายข้ามฝั่งก็กลายเป็นบวก2ก็8บวก2ก็กลายเป็น 10 ดังนั้น x ในข้อนี้มีค่าเป็น 10 ไปดูที่โจทย์ x เป็น 10 แล้ว4คูณ10 บวกด้วย y ก็คือถอดรากที่ 3 แล้วได้เลข 3 ดังนั้น y เดียวครูขอแก้ตรงนี้แล้วกัน ไม่ต้องไปโทษตรงนู้น ก็คือรากที่ 3 ของ y ส่วน 3 เท่ากับ 3 ดังนั้นเด็กๆต้องมองให้เป็นอย่างนี้ y ส่วน 3กำลัง1ส่วน 3 จับมันยกกำลัง 3 เพื่อให้ 3 ตัวนี้ตัดดังนั้น 3กำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 27 เท่ากับ y ส่วน 3 y เดียวก็เท่ากับ 3 ย้ายไปคูณก็เท่ากับ 81 บวก 81 ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ 121 นั่นเองนะครับ ตอบ 121 แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าให้หารากที่ 2 ของ 121 จงหารากที่ 2 ของ 121 ข้อนี้ก็ตอบไปที่ 11 หรือลบ11เพราะว่า11เนี่ยมันสามารถยกกำลัง2ได้121แล้วก็ลบ11เนี่ยมันก็สามารถยกกำลัง2ได้121เหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้ครับเขาบอกว่าจงหารากที่2เนี่ยให้เด็กๆนะลูกต่อจากนี้นะเด็กๆตอบเป็น2เครื่องหมายคือเป็นเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบตามลำดับนะครับ เครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบตามลำดับ นะแล้วก็ข้อต่อไปครับข้อนี้คือให้หนูข้ามใช่ไหมคะอันนี้คือข้ามคือข้ามเนาะไม่ได้ทำนะครับลองมาทำข้อที่66นะครับ เหมือนจะได้เฉลยข้อ67ไปด้วยข้อนี้มันก็เกี่ยวข้องกับพหุนามอีกเพราะว่าตัวนี้มันยังอยู่ในสูตรหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็คือสูตรเป็น x บวก y ยกกำลังสองนะครับดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ต้องทำนะข้อนี้ก็ให้ข้ามไปก่อน ต่อให้มันเกี่ยวข้องกับรูทก็ช่างแต่ว่ามันยังเป็นของนอกเรื่อง ครูก็พยายามที่จะให้ข้ามไปก่อน ข้อนี้เด็กๆต้องทำให้23ส่วน17เนี่ยมันอยู่ในรูปของ1ชั้น2ชั้น3ชั้นคือทำไงก็ได้ให้มี3ชั้นโดยที่มี1ทุกชั้นแบบนี้เด็กๆก็ต้องมาดูตามครับ เขียนก่อนนะซึ่งข้อนี้ครับครูจะพาทำแบบไล่ย้อนลงไปคือไม่ได้ไล่จากด้านล่างแต่ครูจะไล่ย้อนจากด้านบนลงไปด้านล่าง คือ23ส่วน17เนี่ยเด็กๆก็เขียนได้เป็น17ส่วน17บวกด้วย6ส่วน17ถูกไหมครับ แบบนี้นะ ทำไมครูถึงเขียนแยกเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ครูจะทำให้เป็น1เหมือนกับโจทย์เขาไง ก็กลายเป็น6ส่วน17ทีนี้ทำยังไงครู1มันถึงจะอยู่ตรงเลข6นะครับคือเด็กๆเนี่ยลูกเด็กๆต้องกลับตรงนี้ลงไป ดูให้ดีนะกลับเลข6ตรงนี้ลงไป กลับเลข6ตรงนี้ลงไปฮะ โดยเมื่อกี้มีเลข6ใช่ไหมตอนนี้เป็น17ด้านล่างคือมีเลข1อยู่นะ กลับเลข6ลงไปด้านล่าง เอา6ลงไปคูณ1ด้านล่าง มันก็จะเหลือกลายเป็น ด้านล่างก็จะกลายเป็น6ตรงนี้ก็กลายเป็น1แทน นะครับหรือถ้าเป็นความหมายเดิมก็คือตีขึ้นมาได้ นะครับตีขึ้นมาได้ ทำไมถึงตีขึ้นมาได้นะครับทำไมถึงตีขึ้นมาได้เพราะว่าเราจะอธิบายด้วยความหมายอย่างนี้ลูกถ้า1หารด้วย17ส่วน6เราก็สามารถแปลงกลับกลายเป็น1คูณ6ส่วน17ก็มีค่าเท่ากับ6ส่วน17แบบนี้เห็นภาพไหมครับ ทีนี้ครูต้องการตี6กลับลงไปเพื่อให้ตรงนี้มันเป็นเลข1เหมือนกับสิ่งที่เขาต้องการ และเด็กๆก็ต้องมองตรงนี้ฮะมองตรงนี้ มองให้ออกว่าตัวนี้มันมีค่าเท่ากับ 6ส่วน6บวก6ส่วน6บวกกับ 6 ไม่ถึง6สิ5ส่วน6นะครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น ตรงนี้ไอ้6ส่วน6เนี่ยมันก็จะกลายเป็น1บวก1กลายเป็น2ตัวนี้ก็จะเป็น2แบบนี้เห็นภาพไหมครับ ทีนี้ครูก็จะต้องการให้ตรงเลข5เป็นเลข1ครูก็จะตี5กลับลงไปตามนิยามของเรา ตี5กลับลงไปก็จะกลายเป็นแบบนี้ เราก็สามารถแปลง6ส่วน5ให้กลายเป็นเลข5ส่วน5บวกด้วย1ส่วน5เห็นภาพใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็น ตรงนี้นะมันก็จะกลายเป็น1แบบนี้ ดังนั้นถ้าตรงนี้เราจะเขียนใหม่ก็คือ23ส่วน17มันจะมีค่าเท่ากับ1บวกด้วย1 2บวกด้วย1ส่วนด้วย1บวก1ส่วน5ทีนี้ไปดูโจทย์ เขาบอกว่า อันเนี้ยก็คือตรงเนี้ยเป็นเลข2ตรงเนี้ยเป็นเลข1ตรงเนี้ยเป็นเลข5ถูกไหมครับตามรูปแบบเมื่อกี้ของเรา เนาะ นะดังนั้นคือจัดรูปให้เหมือนของเขาที่เขาต้องการนะครับจากความรู้ของเราเมื่อกี้โดยใช้คุณสมบัติในการ กลับกันเช่น5ส่วน6มันมีค่าเท่ากับ1ส่วน6ส่วน5เพราะ5สามารถตีกลับขึ้นไปได้นะครับ ในกรณีนี้ดังนั้นในข้อนี้ครับ a ก็จะเท่ากับเลข2 b ก็จะเท่ากับเลข1แล้วก็ c ก็จะเท่ากับเลข5แล้วก็เอาไปแทนค่าในตรงนี้ครับก็จะกลายเป็น2กำลัง2คูณด้วย1คูณด้วย5ก็จะมีค่าเท่ากับ20ตอบ20นั่นเอง ประมาณนี้ครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะมีใจความสำคัญอยู่นี้ ในเรื่องของการกลับสมการนะสามารถเอามาใช้ในม.ปลายได้นะครับเพราะว่า ถ้าเด็กๆไม่ทวนเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ เด็กๆก็จะมีปัญหาในอนาคตต่อ ฝากไว้ด้วยเนาะ นะครับดังนั้นจบตอนนี้นะครับลูกเด็กๆพยายามที่จะเขียนสูตรคูณแล้วก็เลขยกกำลังให้แม่นด้วยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเจอกันในตอนหน้านะครับในข้อต่อไปในเรื่องของการ operate นะครับในการ operate ตัวนี้นะ ขอให้เด็กๆสู้ๆครับบ๊ายบาย